ดู
น ขอเจิญมาแหมครั้ง ครูน้องกับวิไลหลายล้ำ ครูป้อบุญศรีรัตนะ
มีหลายแต๊หลายว่า เสี้ยงละ
ยัง
มีอยู่
มีอยู่ ครูป้อแลว่าก็อยู่ล้องขี้เหล็ก กะบ่ใจ้อู้เท็จ เจิญมานั่งก๋างผา
ตาย ตาย
วันนี้มีก๋านมีงาน หื้อได้ฮักษาปกป้อง หื้อได้มานั่งขอบนั่งขัน หื้อได้ฮักษาวิไลน้อง
เหล้าโป่งเดียวมีมาลู่กั๋นกิ๋นนี่กะ วิไล
กิ๋นอย่างนัก กิ๋นนักจะเมา
ศิษย์อะไรคู่กับเปิ้นว่างูหลายเหล้า
เปิ้นว่าความเทียมเท่ามันตึงบ่เต้ากั๋น
เปิ้นว่าศิษย์น้อยมันบ่เต้าว่าศิษย์แหน
เปิ้นว่าศิษย์อาจ๋ารย์บ่เต้าศิษย์ตุ๊เจ้า
เปิ้นว่าศิษย์ตรีตึงบ่เต้าว่าศิษย์โท
เปิ้นว่าศิษย์ป้าโอยังบ่เต้าบ่าเป้า
ถ้าศิษย์คนหลวงมันนั่งอยู่ตี้เก่า
ยังบ่เต้าไอ้เหง้าครูลำดวน
ไอ้ครูลำดวนว่าเลย เปิ้นว่าหัวกะคนเดียวกับบ่เต้าเหง้าตึงหมู่
รบกั๋นเฮาอยู่แยกหมู่เฮาจะต๋าย
ถ้าฝุ่นตึงนักกะกี่เปิ้งย่างไหล
จิกปิ๊กตี้ไหนมันจั่งไหลไปป้อ
เฮาเลี้ยงหมูนัก อุ่นใจ๋เอาไว้ขาย
ก็ถ้าเลี้ยงหมาหลาย
เอาเพื่อวิไลเป๋นวอ
เพื่อจันตาเป๋นวอ
ไอ้จึงบ่เป๋นวอ
วอจะกิ๋นมัน
ก็ครูไอ้บ่ได้
ก็ครูมันเป๋นวอ
ไอ้จึงบ่เป๋นวอ
เหมือนป้อครูมัน
อันนี้บ่ยอมท้าเดียว
จริงแหละเนาะ
เปิ้นว่ามีมืดแล้วมันก็ยังมีแจ้ง
เปิ้นว่ามีสีแดงมันยังมีสีขาว
กันว่ามีเดือนแล้วมันจะต้องมามีดาว
บ่าวกับสาวหนีกั๋นตึงบ่ได้
มีบวกกับไฟกะนอน มีดอนไฟกะสี
ไผกับดีมีมาแต่ไทย
ถ้ามีบ้านเหนือจะต้องมีบ้านใต้
ของน้องมันมีใหญ่
ของอ้ายนี่มียาว
อะหยังยาว
โอ้ย เออ แขน แขน
อันนี้เปิ้นใจ๋ใหญ่
แขนยาว
เฮ้ย
เปิ้นว่ามีมืดแล้วมันก็ยังมีแจ้ง
เปิ้นว่ามีสีแดงมันยังมีสีขาว
กันว่ามีบ่าวมันจะต้องมีสาว
เดือนกับดาวหนีกั๋นตึงบ่ได้
มีบวกกับไฟกะนอน มีดอนไฟกะสี
โกยโกยปีปีมันมีมาแต่ไทย
ของมันกู้กั๋นเนาะ
เจ้า
เปิ้นว่าของอะหยังอี้ไอ้บ่จ้างจังมา เปิ้นว่าต๋ามีแน่ ผ่อแน่ก็บ่หัน ของอย่างอี้นะมันเป๋นของกู้กั๋น น้อยกับหนานกู้กั๋นมาแต่ก่อน อย่างวิไลละกับบ่าไอ้จันตาบ่หื้อเสียเวลาอู้สองแน่ปี้น้อง
เจ้า
กู้กั๋นมาปางหลังปางก่อน เปิ้นว่าไอ้กับน้องมันของกั๋นดี
ปี้กับน้องมันของกับจ๋ำ
นะกะ นะกะ เปิ้นว่าของอะหยังอี้ละไอ้บ่าจ้างจะว่าเปิ้นว่าต๋ามีหน้า ผ่อหน้าก็บ่หัน ขนาดว่าข้องก็ยังกู้กับจ๋ำ มาซอตวยกั๋นได้มาเป๋นกู้ทอง ตาสามตอกับสาวไชยปราการ บ่ใจ้ใผไหนกั๋น กู้กั๋นล้อลอ
แต่ละเจ้า
จีบ และน้อง
นานาจิตตัง เฮาก็ตึงบ่จ้างว่า ต๋ามีหน้าผ่อหน้ายังบ่หัน เปิ้นว่าข้องมันกู้กับจ๋ำ สาวไชยปราการยังกู้กับไอ้บ่าว จ้างซอลาวมานั่งก๋างผาบ ลำดับลำดากั๋นในงานนี้เล่า วิไลสาวจีน้องเฮามาเป๋นกู้เฝ้าซอกไอ้จันเต๊อะ
น้ำใจ๋เขาได้พัดลมหลวงเอาไว้นี่สักตั๋วเนาะ แม่เนาะ เอาผูนี่นะ มันจะดี
ปี้กับน้องก็มาข้องกับแซะ ม่วนแต่และเฮามานั่งก๋างผาม เอาใจ๋กับศรัทธาวงศ์วาน ห้วยสะแหลกับบ้านเหนือบ้านใต้ อัญเจิญครูบาอาจ๋ารย์จะเอาปอนมาปั๋นเอาอาณาไป จึงและ
กะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจิญมาแล้วพร้อม ให้จะจวนน้องลากเอาปอนมาปั๋น ก่อนตี้แจ้งโซเขาจะลงจากผา จะปั๋นปอนงามละหื้อตึงหนุ่มตึงเฒ่าสุรานั้นเป๋นน้ำกิ๋นนะแล้วว่าเมาซึ้ง
เอาปอน
กิ๋นควายแห้งขึ้นบ่ใส่ตู้เย็นจางเน่า จะปั๋นปอนงามหื้อตึงหนุ่มตึงเฒ่า ตี้ได้มารวม
ปั๋นปอนหื้อคณะศรัทธาปี้น้องบ้านใก้บ้านไก๋กับบ้านเฮาตวยนะเจ้า
หนองป่าสะวายเปิ้นมาหลายมานัก จะเอิ้นปากตักลากเอาปอนมาปั๋น หื้อปี้น้องตี้ได้มาฟัง จะปั๋นปอนงามหื้อตึงหนุ่มตึงเฒ่า ตั้งนี้ต่อไปหื้อโจคดีโจคดี หื้อได้เป๋นเศรษฐีมั่งมูลตุ้นเต้า จีบ และน้องนะ
จะขอปั๋นปอนหื้อปี้น้องมีความสุข ป๊นจากตุ๊กข์เป๋นมหาเศรษฐี ทรัพย์สินสลิงคาร เงินคำก็หื้อมี รถยนต์โฮงสีละขอหื้อไหลมาปอ เงินหื้อมีนัก ทรัพย์หื้อมีหลาย แม่งัวตั๋วควายมีแผวม้าแผวล้อ
อ๋อเหรอ
ฐานะวันลูนละเจ้าจะตวยมาผ่อ จะขอเป๋นลูกจ้างเลี้ยงควาย
เนี่ยแหละ ควายอย่าไปผ่อมาทางนี้ค่ะ ควายผ่อมาทางปู๊น
เจ้าจะขอปั๋นปอนหื้อปี้น้องมีความสุข หื้อป๊นจากตุ๊กข์เป๋นมหาเศรษฐี ทรัพย์สินสลิงคาร เงินคำก็หื้อมี รถยนต์โรงสีละขอหื้อไหลมาป้อ เงินหื้อมีนัก ทรัพย์หื้อมีหลาย หื้อมีรถไว สองล้อ สี่ล้อ หกล้อ แปดล้อ 16 ล้อ 18 ล้อ 20 ล้อ
อ๋อ อันนั้นมันรถไฟนะ
จริง ถ้ารถไฟก็ 100 ล้อ
ปันปอนหื้อมูลศรัทธา ขอหื้อมีอาละครบห้าประก๋าน
อ๋อ
อาตี้นึ่ง ขอหื้อมีอาหารหื้อมีอาคาร
เจ้า
อาภรณ์เสื้อผ้า ขอหื้อปี้น้องอายุยืนยาว อย่าปานไปหมด คือลุงแอวปี้นา สำหรับอันว่าอาตี้ห้า ใผมาฟังข้า หื้อมีอารมณ์ดี
แหม อย่ามาจ้างว่า
อารมณ์ดีก็มีความสุข
สวัสดีอย่างว่า
ข้าพรมาปานหื้อมูลศรัทธา ขอหื้อมีอาครบห้าประก๋าน
เจ้า
อาตี้นึ่ง ขอหื้อมีอาหาร หื้อมีอาคาร กะตึงหนุ่มมาตึงเฒ่า ขอหื้อทุกท่านสดชื่นสุขสม ขอหื้อมีอารมณ์ได้ยุบนมกู้เจ้า
ยุบนมหยัง
นมกระป๋อง นมกล่องปู๊น นมนี่ใผไปยุบ มันหมดอายุ นมบูด มันมาแล้วใจ๋
นมบูดว่ะอีแม่ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเด้อ
ขอเคลียร์
อันนมมันบูดนะ ออกสีอูดได้คุณ
เอ๊ะ เดี๋ยว มันจะมาเคลียร์กันสีอูดสีอูดนะ
แต่กะ
อันละมาได้เดี๋ยว 9 ปี๋แล้ว
อันตี้เปิ้นยุบนมเมื่อเจ๊านะ ไอ้ฮูกะ
ว่า
เปิ้นยุบนมอะหยัง